สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน ตอนนี้เวลาตีสองเอ้ยไม่ใช่ บ่าย2โมง36นาที ถ้าเป็นเมืองไทยก็ตีสองสามสิบหกนะครับ ก็เวลาห่างกัน 12 ชั่วโมง หลังจากปรับเวลาแล้วเมื่อคืนนี้เป็น 12 ชั่วโมงนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็ 11 ชั่วโมง แต่พอเข้าหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะเข้า เป็น 12 ชั่วโมงนะครับ สำหรับวันนี้จะมีเรื่องมาเล่าอยู่ 2 เรื่องนะครับ ที่เกิดขึ้นใน Canada โดยเฉพาะแถว Toronto เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแบบนี้เองนะฮะ <coughs> เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Halloween ที่นี่นะครับ Halloween นี่ก็จะมีวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาใช่ไหมครับ และเผอิญว่าปีนี้เนี่ยไปตรงกับเทศกาลของชาวฮินดูที่เรียกว่า Diwali นะฮะ ซึ่งก็เริ่มวันที่ 31 ตุลาเวลา6โมง22 นาทีตอนเช้า ไปจบอีกวันหนึ่ง 1 พฤศจิกายน เวลา8โมง44 อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง จำกัดเวลาประมาณอย่างนั้น อาจจะเป็นด้วย ฤกษ์ยามงามดีก็ได้นะครับ ทีนี้ประเด็นคือ <coughs> เนื่องจากว่ามันเป็น ตรงกับเทศกาล Diwali เนี่ยนะ ซึ่งเป็นเทศกาลเกี่ยวกับไฟของชาวฮินดู ปรากฏว่าก็มีการจุดดอกไม้ไฟนะครับ แถวนี้ก็มีการจุดกันพอสมควรเลยนะ ขนาดวันนั้นผมเข้ากะบ่ายใช่ไหมแล้วผมก็เลิก5ทุ่ม ไอ้ผมเลิก4ทุ่มถึงบ้านประมาณ5ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ผมกลับมายังได้ยินเสียงดอกไม้ไฟเลย คืนวันนั้นได้ข่าวว่าแฟนผมก็พาหมาน้อยเนี่ยออกไปเดิน ไปฉี่ ครั้งที่ฝนมันก็ตกนะ คืนวันปกติหมาผมจะไม่ออก ถ้าฝนตก บอกว่าพอออกไปสักพักโอ้วิ่งวิ่งแจ้นกลับมาบ้านเลย เพราะหมาน้อยเขากลัวเสียงพวกประทัดเสียงดอกไม้ไฟแล้วพวกนี้นะฮะ แต่นั้นยัง ไม่สำคัญเท่าใน downtown Toronto นะฮะวันนั้น เป็นช่วงบริเวณอะไรเรียกแยกดันดัสกับยังนะฮะ ดันดัสกับยังดันดัสสแควร์นะ ถ้าจะเปรียบไปก็เหมือนไทม์สแควร์นิวยอร์กหรือ แถวแยกปทุมวันหรือสยามสแควร์บ้านเรานะฮะ หรือไม่ก็ราชประสงค์เลยประมาณนี้ เพราะว่ามันมีชาว ฮินดู แต่ผมก็เห็นมีชาวซิกด้วยนะเป็นแขกโพกหัวเนี่ยเขาไปเด็กหนุ่มๆอ่ะเขาไปฉลองกันตรงนั้น ไปจุดดอกไม้ไฟนะ จุดอยู่ตรงนั้นประมาณตั้งแต่4ทุ่มครึ่งถึงตีสองประมาณนั้นมั้ง บอกว่าคนแถวนั้นเขาก็รำคาญกัน แล้วก็ ตำรวจกว่าจะมาก็2ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้ว เขามีการ จุดดอกไม้ไฟออกมาจากรถ ชูดอกไม้ไฟออกมาจากรถแล้วมา ปิดแยกตรงนั้น แล้วบางคนก็เอารถไปเบิ้ลเบิ้ลแถวๆนั้นนะฮะ ซึ่ง จะว่าไปมันก็เป็นเทศกาลเขาก็เข้าใจแต่ทีนี้มันบางทีอาจจะไปรบกวนละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นที่เขาไม่ได้นับถือฮินดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ต่อต้านอะไรนะ เพียงแต่จะเล่าให้ฟัง เพราะว่ามันก็ตำรวจก็มาสลายไปประมาณตอน เขาไปเริ่มจุดตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นมั้งแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ก็มีคนแจ้งตำรวจไปตำรวจก็มาช้าประมาณ2 ชั่วโมง แล้วก็ กว่าจะหยุดได้ก็ ตี 2นะฮะ ซึ่ง ก็มีการใช้ดอกไม้ไฟยิงออกมาจากรถ ก็มีการใช้รถที่มันซิ่งๆเครื่องแรงนั้นมาเบิ้ลเครื่องแถวๆนั้น ก็ถือว่าเขาไปฉลองเขาแต่ว่าบางทีอาจจะ ไปละเมิดสิทธิ์ของคนทั่วไปของแคนาเดียนนะฮะ ก็มีการ ไม่พอใจพอสมควรนะฮะแต่ก็ไม่มีอะไรบานปลาย ก็พอ ตี 2ก็หยุดนะฮะก็มันก็เป็น ความขัดแย้งรูปแบบใหม่ๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมของแต่ละชาติที่มาอยู่ร่วมกันในแคนาดานะฮะโดยเฉพาะกลุ่มใหญ่ๆก็พวกชาวอินเดียซึ่งเขาก็มีวัฒนธรรมของเขานะฮะ ซึ่งผมมองว่า ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับที่นี่ เพราะว่าสังคมแคนาเดียนค่อนข้างจะอนุรักษ์หมายถึงว่า หวงสิทธิ์ของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งใครจะมาละเมิดสิทธิ์ก็คงจะต้องมีปัญหากันพอสมควรนะครับ แล้วเขามาจุดพลุอะไรตอน ดึกๆเงี้ยมัน ไม่ควรนะเพราะว่าคนทั่วไปก็นอนกันแล้วนะ แล้วแถวบ้านนี่ผมก็มีนะขนาดผมคืนวันนั้นผม ทำกะบ่ายแล้วก็เลิก 4 ทุ่มกว่าจะถึงบ้านก็ 4 ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย ผมกลับมา เอ้ายังได้ยินเสียงพลุเสียงอะไรอยู่เลย ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ในทุกเทศกาลไม่ว่าจะเป็น วันอะไรก็ตามก็จะมีพลุตลอดซึ่งแต่ก่อนนี่ก็จะเป็นเฉพาะวันชาติ Canada คือวัน Canada Day กับวันวิกตอเรียนะฮะ เท่านั้นอ่ะ2 วันแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันรู้สึกจะมีกัน แทบทุกเทศกาลเลยไม่ว่าจะเป็นวันอะไรก็ตามนะฮะ ซึ่ง โดยปกติแล้ว แคนาเดียนเขาก็ค่อนข้างยอมรับกับการมีวัฒนธรรมอย่างอื่นที่เข้ามาแต่ว่าถ้าการจุดพลุซึ่งมันเกิน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มไปแล้วก็ไม่ควรนะ ก็เนี่ยก็เป็นความขัดแย้งกันอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะซึ่งก็ยังไม่รุนแรงหรอกแต่ไม่รุนแรงแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นะฮะเพราะว่า <laughs> ก็หลายอย่างที่ไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่นะ แล้วก็วันนั้นก็รู้สึกจะมีคนถูกจับไปคนหนึ่งนะตรงย่านดันดัสสแควร์เนี่ย เรื่องกีดขวางการจราจรก็เท่านั้นแหละครับ ส่วนตำรวจก็กว่าจะมาก็หลังจากนั้นไป 2 ชั่วโมงนะฮะ แต่ว่าคนที่มารวมตัวกันนั้นมีประมาณ100กว่าคนถึงประมาณ400คนช่วงพีคๆกันนะ โอเคก็จบไปสำหรับเรื่อง เทศกาล Diwali แล้วก็ตรงกับ Halloween นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย เรื่อง ขโมยรถนะ Canada เนี่ยโดยเฉพาะแถว toronto กับ GTA ก็คือเหมือนปริมณฑลกรุงเทพเนี่ยนะฮะ Canada toronto กับชานเมืองเนี่ย ปีที่แล้วนะ 2023 มีรถถูกขโมยไป 12,000 กว่าคันนะครับ 12,000 กว่าคันนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วทุก 40 นาทีจะโดนขโมยคันหนึ่งนะครับ ปัญหานี้เนี่ยมันลุกลามมาถึงแม้แต่แถวแถวบ้านผมซึ่งห่างออกจาก toronto ประมาณ 50 กิโล เมื่อปีที่แล้วบ้านอีกซอยหนึ่งถัดไปเนี่ยเขาก็โดนขโมยจากหน้าบ้านเลยรถจอดไว้หน้าบ้านตื่นเช้ามาเอาไปหายไปไหนแล้ว ทุกวันนี้ผมต้องจอดรถในโรงรถผม เพราะว่า ถึงรถผมจะ ไม่แพงข้อ Honda Civic Honda CRV แต่เป็นตัวเบสสุดนะฮะ ผมก็ระวังอ่ะรถเราใหม่ๆอยู่นี่หว่า หายไป <laughs> ต่อให้ ได้ชดใช้คืนมันก็ไม่อยากจะโดนนะ ปัญหานี้เนี่ย รุนแรงมากๆนะ แล้วปีนี้ก็รุนแรงขึ้น ต่อมาเนี่ยตำรวจเขาก็เลย กวาดล้างนะ ปรากฏว่า เขาไป ทลาย องค์กรเนี่ยจับมาได้ทั้งหมดนะ59 คนนะครับ แล้วก็มีรถถูกขโมยเนี่ย360 คันนะฮะ มูลค่ารวมเนี่ย14 ล้านเหรียญ Canada นะ ซึ่งตำรวจเขามีปฏิบัติการ2โปรเจกต์คือโปรเจกต์แรกคือปฏิบัติการแรกเรียก Thoroughbred นะฮะ ปฏิบัติการที่ 2 คือ Titanium ปฏิบัติการแรกเนี่ยเขาจะมุ่งไปเน้นไปที่VIN number คือเลขทะเบียนรถที่ถูกปลอมขึ้นมา กับ Chop Shop ก็คือไอ้อู่ที่เขาแยกชิ้นส่วนออกเนี่ย VIN number ปลอมเนี่ยถามว่าปลอมได้ยังไง ปลอมได้จากเจ้าหน้าที่รัฐครับ อันนี้ผม <laughs> ฟังคุณฟังไม่ผิดเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ในหน่วยงานที่รับจดทะเบียนรถยนต์เนี่ยนะ เขาปลอม เอกสาร ปลอมตัวทะเบียนรถ ปลอมทั้งแผ่นป้ายทะเบียนรถนะ นี่คือในหน่วยงานราชการเขานะ แล้วก็ ถูกจับได้นะครับเขาไม่ได้บอกว่ากี่คนนะฮะ แล้วก็มีการมุ่งเน้นไปที่ chop shop ก็คืออู่ที่แยกชิ้นส่วนรถยนต์นั่นแหละ แยกมาเพื่ออะไร แยกเพื่อส่งอะไหล่ขาย ไม่ว่าจะเป็นในตลาดในประเทศหรือต่างประเทศ และอีก โปรเจกต์หนึ่งคือไทเทเนียมไทเทเนียมเนี่ยก็คือไปตามล่ารถที่ถูกขโมยกลับมานะฮะ รถที่ถูกขโมยเนี่ย ส่วนใหญ่นะจะส่งไปที่ Middle East ตะวันออกกลาง ผมไม่แน่ใจว่าประเทศไหนแต่ประเทศรวยๆไม่น่าจะต้องมาขโมยรถนะอาจจะเป็นประเทศที่ ไม่มีน้ำมันนะผมไม่ขอพูดว่าประเทศไหน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปพาดพิงถูกประเทศเขา อีกที่หนึ่งคือไปแอฟริกาไปแอฟริกานี่เยอะมากนะฮะ รถของ Canada เนี่ย ไปโผล่ที่แอฟริกาเยอะ วันนั้นผมดูสารคดีอันหนึ่งปรากฏว่า สำนักข่าวที่นี่แหละไปทำข่าวที่ประเทศแอฟริกา ผมไม่แน่ใจนะเป็นไนจีเรียหรือเป็น กานาหรือกาบองสามประเทศนี้ผมไม่แน่ใจ เขาไปบอกว่ายังมีทะเบียนออนแทรีโอติดที่ <laughs> ท้ายรถก็อยู่เลย ติดที่ท้ายรถที่ถูกขโมยมา แล้ว เขาก็เอาเนี่ยไปให้เจ้าของรถคันที่ถูกขโมยเนี่ยดูเจ้าของรถโอ้รถฉันไปโผล่ที่นู่น เส้นทางที่เขาขนไปเนี่ยเขาออกจาก Toronto ไปเนี่ยเขาจะขนไปทางตอนออก ไปที่มอนทรีออลเพราะมอนทรีออลเนี่ยจะเป็นเมืองท่าริมแม่น้ำนะฮะ ตรงนั้นจะมีแม่น้ำ ต้นแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ซึ่งไหลไปออก ทางไหน ไหลออกแอตแลนติกที่ ตะวันออกผ่านเมืองท่าฮาลิแฟกซ์โนวาสโกเชียเพราะฉะนั้นก็จะมีตำรวจที่มาเกี่ยวข้องกับตรงนี้โดยก็คือ ตำรวจออนแทรีโอก็คือ Toronto แบรมตันสกาโบโร ประมาณนี้ ทั้งรวมทั้งเดอแรมที่ผมอยู่ด้วย แล้วก็ตำรวจของมอนทรีออล แล้วก็ตำรวจของ โนวาสโกเชียก็คือเมืองฮาลิแฟกซ์เมืองท่านะฮะสามตำรวจสามสี่ที่เนี่ยเขาประสานงานกัน เพราะว่า รถที่ถูกขโมยไปจะไปออกที่มอนทรีออลเสร็จปั๊บก็จะไปลงเรือ ใส่ตู้ลงเรือ ไปที่ล่องแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ขึ้นไปนะฮะออกไปออกแอตแลนติก ออกแอตแลนติกเสร็จก็ต้องไปผ่าน เรือที่ ฮาลิแฟกซ์ ถ้าเป็นเรือไม่ใหญ่นักอาจจะออกไปเลยออกแอตแลนติกเลยแต่ถ้าเป็นเรือใหญ่ก็จะเอาเรือเล็กเนี่ยไปถ่ายตู้คอนเทนเนอร์พวกนั้นลงเรือใหญ่อีกทีเพื่อไปแอฟริกากับไป ตะวันออกกลางนะอันนี้คือที่ปลายทางของรถที่ถูกขโมยไปนะฮะ ก็เนี่ยแหละครับ ปัญหาแบบนี้มัน เกิดขึ้นถี่ขึ้นนะฮะ Canada ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ <laughs> ใครคิดจะมาก็คิดดูดีๆนะ ผมไม่ได้ขู่ แต่บอกให้รู้เฉย สำหรับ ไอการที่เขาปลอมทะเบียนรถเนี่ยนะ โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย นอกจากจะเป็นตัว ทะเบียนแล้วเนี่ยนะ เขายังไปปลอม ในฐานข้อมูลด้วยในคอมพิวเตอร์นะฮะก็คือสมมติว่าคุณ ซื้อรถมาสักคันเนี่ย ซื้อรถมือสองสักคันมา คุณก็จะได้ มีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง เพียงแต่สืบไปสืบมาแล้ว อาจจะโดนว่าซื้อของโจรก็ได้นะครับ เรื่องมันแตกเพราะว่า คนที่รถหายไปเนี่ย เขาโดนอะไรนะโดน ticket ส่งมาที่บ้านเรื่องจอดรถ ผิดที่ ทั้งที่รถเขาหายไปแล้วนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขายังไม่เปลี่ยนที่อยู่หมายถึงว่าไอ้พวกที่ขโมยไปแล้วว่าทำไมเอกสารมันยังเป็นที่อยู่เดิมอันนี้ก็ไม่ทราบเรื่องมันมาแดงตรงนี้แหละว่าเอาเฮ้ยรถฉันถูกขโมยไปแล้วแต่ยังโดน ticket โดนใบสั่งค่าที่จอดรถอะไรเงี้ย ซึ่งก็สืบไปสืบมาก็เลยมาเจอที่ว่า เอกสารปลอมแบบจริงอะไรเงี้ยพอปลอมโดยเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ผมก็สั้นๆมีเท่านี้นะครับ ส่วนอาทิตย์หน้าเนี่ยโอ้ในสมองผมคิดไว้เยอะเลยนะว่า อาจจะมีเรื่อง การซื้อบ้านใน Canada หรือซื้อบ้าน จาก ที่เมืองไทยโดยคนไทยที่อยู่ที่นี่ก็คือผมไปซื้อบ้านที่เมืองไทยไว้นะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้าง หรืออีกหลายเรื่องเลยเช่น ถนนหนทางใน Canada ซึ่ง ผมชอบนะ สองสิ่งเลยที่ผมชอบใน Canada คือถนนหนทางนะ มันจะมีถนนใหญ่นะพื้นผิวจราจรดี เลนกว้าง แล้วก็สำคัญก็คือ สัญลักษณ์ที่บอกเครื่องหมายจราจรเนี่ยว่ามันเด่นชัดนะแล้วมันดูง่ายเข้าใจง่ายแล้วเราสามารถปฏิบัติตามได้โดยไม่ยาก แล้วก็ บริเวณที่ก่อสร้างเนี่ยเขาจะมีเครื่องหมายชัดเจนว่าให้เราทำอะไรยังไง มันไม่ยุ่งยากเหมือนเมืองไทยเพราะเมืองไทยรู้สึกจะ ไม่ค่อยเน้นเรื่องความปลอดภัยเท่าไหร่อ่ะคือมัวแต่ไปสเปนเรื่องสิ่งของโดยที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้ว่านะเพียงแต่ว่าพูดให้ฟัง หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผังเมือง Canada ผมว่า ค่อนข้างดีเลยนะบางถนนเช่นถนนที่ ผมดูออกเลยว่ามันเก่า ประมาณ100 กว่าปีขึ้นนะหรือ200 ปี เพราะสมัยนั้นสัญญาณไฟแดงไฟเขียวอะไรก็ยังไม่มีแน่ๆ แต่เขาออกแบบถนนมายังไง ให้รถไม่ชนกันได้ ก็วันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ สำหรับวันนี้ตอนนี้ Subscriber เราก็มีถึง 132 คนแล้ว โอ้โห ผมดีใจนะ ทุกคลิปแต่ละคลิปที่ออกไปก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นทุกคลิปนะฮะ แต่ที่น้อยหนึ่งก็อาทิตย์ที่แล้วผมรู้สึกจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่เรื่อง ธุรกิจรถยนต์ในพวกนี้ดูมีคนดูแค่ 90 วิวเองนะ <laughs> เอาละก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันเขาแนะนำมาแล้วกันนะครับว่าอยากฟังเรื่องอะไร โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ วันนี้สั้นๆนะครับผมสวัสดีครับ